ค่ะวันนี้ก็เจอกับผมสวยคนดีคนเดิมกับคลิปที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ให้มาลุ้นตอนดูเอาเอง มาเราไปดูไว้ด้วยกันถ้าเป็นคลิปน่ากลัวใครกรี๊ดนะ เราก็ดูไม่จบนะขอให้นอนไม่หลับเลยคืนนี้ รองเท้า ใส่รองเท้า จะไปไหนอะแต่ตอนนี้มันเหมือนเวลาดึกแล้วปะกลางคืนอะเขาไม่ให้ออกบ้านนะ จะไปไหนล่ะ เนี่ยมืดตื้อตื่นเลย แต่บ้านแบบโล่งเวอร์แบบบรรยากาศดูวังเวงมากเลยอะ แล้วผ้าม่านสีแบบลูกไม้อุ้ย จู่ๆประตูปิดเองว่ะ โอ้ยตรงไหนไม่มีเหมือนผู้หญิงชุดขาวทุกคนในลูกศรสีแดงอะ เห็นปะถ้าไม่เห็นนะดูอีกทีนึงแต่ว่าแบบตัวเขาเตี้ยมากเลยนะ เป็นแบบผู้หญิงใส่ชุดสีขาวแล้วก็ผมดำบังหน้าอุ้ยแล้วจู่ๆประตูก็ปิดเองอะแสดงว่าก่อนเขาจะลงไปเขาอาจจะได้ยินเสียงหรือว่ารู้สึกถึงแบบอะไรบางอย่างแล้วเขาก็เลยไป อันนี้คืออะไรอะ บันไดเหรอ มีหน่าใช่บันไดแล้วจะเดินขึ้นไปยังไงอุ้ย อุ้ย ประตูเปิดเอง แล้วเมื่อกี้ก็มีหน้าคนอะไรก็ไม่รู้โผล่มาตรงนั้นเนี่ยดูดิซูมเข้าไปแล้วอะ ทำไมเขาจ้องอยู่อะ แบบค่อยๆโผล่หน้าออกมาอย่างเงี้ยอุ้ย แล้วทำไมเราจะต้องไปล่าท้าผีด้วยอะแบบอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้หรอ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดตอน 10 โมง 4 ทุ่มอุ้ย อุ้ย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 เฮ้ย อ๋อ คนวะ จะน่ากลัวมากเลยอ่ะเขาปกติปะ แต่เหมือนไม่ใช่คนทั่วไปนะเหมือนแบบ เหมือนเป็นอะไรบางอย่างอ่ะแต่อันนี้อ๋อ31ฮาโลวีนทุกคนเป็นวันฮาโลวีนแล้วอาจจะแต่งตัวเป็นฮาโลวีน บอกว่ามีบางคนแบบตรงนั้นน่ะมีคนนั่งถัดจากเขาไป แล้วเขาก็ชี้ให้ดู แต่เขาบอกมันไม่มีใครอยู่เลยนะ แล้วเขาเห็นอะไร อ๋อเขาแบบอยู่บ้านคนเดียวอ๋อ แต่ในทีวีอ่ะมันมีคนนึงที่มันอยู่ถัดจากเขาแต่เมื่อกี้เขาแพนกล้องไปแล้วมันไม่มีใคร เฮ้ย แสดงว่าเราแบบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ใช่ไหม Shower face God is good โอเคแบบเหมือนว่าไปล่าท้าผีในบ้านหลังหนึ่งแต่เหมือนจะมีแบบผู้หญิงคนนึงอะอยู่ที่นั่นด้วย แล้วเขาก็ไปเจอผู้หญิงคนนั้นเหรอ จังหวะนี้จังหวะแพนกล้องไปนี้เราจะเจอ กับ อะไร เฮ้ยเป็นหน้าแบบหน้าขาวๆอะหน้าแบบผมสวยเลยอะเป็นแบบคนหน้าขาวๆไม่มีผมนะ อันนี้ขับรถอ๋อเป็นมุมแบบมุมในรถกับมุมข้างหน้า ตอนคืน โอ้ ชนปะ แต่ข้างหลังไม่มีใครนะ ดูดิ มุมด้านหลังอะไม่มีใครเลยแล้วรถที่ตามหลังมาก็ไม่ได้เบรกเหมือนกัน เนี่ยแต่ว่าดูสังเกตดูตรงเนี้ยไอ้แม่มีผู้หญิงแบบเหมือนเดินอยู่อะ แล้วเขาก็หันมามองรถด้วยนะแต่แบบพอแบบเหมือนชนปังแล้วพอแบบเราดูกล้องในมุมด้านในรถอะไม่มีใครอะ ตึกร้าง ที่มีแมสมีอะไรกระจัดกระจายถ้ามีแม็กซ์แต่ว่าแบบเพิ่งปี2 ปีนี้เองดิ โอ้เมื่อกี้มันเป็นคนเร่ร่อนปะ คือมันก็เหมือนว่ายังมีคนอยู่ที่นั่นน่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือมันไม่ใช่คนน่ะ หายไปแล้วเนอะ แต่ว่าพวกแบบตึกร้างบ้านร้างเงี้ยบางทีมันก็จะมีคนแบบเร่ร่อนเนี่ยไปนอนอยู่ไงเพราะว่าบ้านนั้นก็เหมือนแบบ เจ้าของเขาไม่มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตึก น่ากลัวมากเลยอะบรรยากาศรอบๆดูวังเวงเวอร์ เป็นป่าแล้วก็แบบบ้านนี้น่าจะสัก10-20 ปีแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่า อะไรอะ ทุกคนเมื่อกี้มีคนยืนอยู่ตรงปากประตูเห็นปะ ไอ้วงกลมสีแดงอะดูดินี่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  เฮ้ย มันไม่มีหน้าไม่มีหน้าไม่มีหัวไม่มี ผมดูดิ แล้วเขายืนจ้องอยู่อะ แมว เหมือนเขาเห็นบางอย่างอะเหรอตรงนั้นอะนะ มีอะไรอะ งู งูในท่อปะ แบบเหมือนแมวมันเห็นอะ เนี่ยอ้าไม่ใช่งู ผม มันคือ ผมคนอะเนี่ยแต่เขาบอกว่าเปิดดูไม่มีอะไรอะเมื่อกี้มันเป็นลักษณะเส้นผมคน นี่อะไรอะ กระจก เอ้า แล้วจู่ๆก็ดับเหรออ๋อก็คือแบบแผ่นกล้องเข้าไปเรื่อยๆแล้วตรงนั้น เฮ้ยมันมี คน อยู่คนหนึ่งอยู่ข้างล่างบ้านแล้วก็จ้องเราอยู่ เฮ้ยถ้าอยู่บ้านแล้วเจออย่างเงี้ยมันก็ สยองแย่เอ้ยแต่นี่เขาตามไปในป่าด้วยนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงผมยาวอ่ะแต่เขาดูท่าทางผู้หญิงคนนั้นดูเศร้ามากเลยนะทุกคนดูดิ เฮ้ย วิ่งเลยเหรอหนีสิหนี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  ทุกคนว่าเขาจะหนีรอดปะรอดหรือไม่รอดนะคอมเมนต์บอกผมสวยนะผมสวยว่ารอด ขับรถ แล้วก็มีบางอย่างโผล่มาจากในน้ำผีพรายหรือเปล่า ตรงนั้นคือน้ำใช่ไหม หรือมันเป็นแค่เนินลงไปอะแต่ตามันแบบตาเรืองแสงนะ อ้าวแล้วตอนแรกอยู่ตรงนู้นในน้ำแล้วจู่ๆก็โผล่มาอยู่ตรงนี้เหรอ แต่ว่ามันไม่น่าจะวาร์ปได้เร็วขนาดนี้ป่ะคือรถอะมันต้องเร็วกว่าคนอยู่แล้วอะ อุ้ย มันคือตัวอะไรมันเป็นตัวแบบขนาดเหมือนไซส์เท่าหมาแต่มันมีหน้านะมีหน้าคนอะแต่ตัวมันแค่นี้เองอะแต่จะมีสี่ขานะ ผู้ชายคนนี้ไปสำรวจอยู่ที่เหมืองแห่งหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้มันยังดูเป็นกลางวันอยู่เลยตอนนี้เป็นกลางคืนแล้วอะหรือเพราะว่ามันมืด อุ้ย นี่อะไรอะ อ๋อเหมือนแบบเหมือนคนเร่ร่อนแต่หน้าแบบเหมือนหน้าเป็นแผลด้วยนะตรงเนี้ย แล้วก็เหมือนอาศัยอยู่ที่แบบ บ่อตรงเนี้ยแต่ว่าแถวนี้ก็มีนะคนเร่ร่อนอะแล้วเขาก็อาศัยอยู่ตามกองอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ไม่น่าใช่ผีอะเหมือนแบบเหมือนยังคุยด้วยแล้วเขาก็ยังพยักหน้าแบบ ใช่ใช่อะไรเงี้ย ทุกคนว่าคลิปในคลิปทั้งหมดเนี้ยอันไหนน่ากลัวที่สุดคอมเมนต์บอกผมสวยด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า